โอเคทุกคนวันนี้กูจะมาเล่นอ่า ดีหมอน ลีหรือ เออมันเป็นภาษาเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์อ๋อนี่นี่มีอังกฤษเออนี่นี่เอาตาไปเลย โอ้โห กราฟิกสวยขึ้น นี่จะปรับต่ำสุด เอามีมีแค่สองตัวเหรอวะเอากูลองเล่นทันจิโร่ก่อนนะ โอ้ โห อุ้ย
雪花飘飘。
ตัวอะไรวะน่ะ
อันนี้อย่าโดนยัดสูใช่ไหมล่ะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
เอาเอา เอาเป็นอะไรตายอ่ะ
雪花飘飘，北风萧。
โอ้ยไอ้ผีตะบนหัวกูไอ้สัตว์ ไอ้ ไทยรัฐวาลีรูปแบบที่หนึ่ง
เฮียไอสัตว์
โอ้ยจะตายไอ้เหี้ยตาย เหี้ยตายไทยรัฐทำอะไรไม่ได้เลย ปาไทยรัฐ ปาไทยรัฐ รูปแบบที่หนึ่ง กราฟิกดีน้ำมัน ไทยรัฐรูปแบบที่สอง นัดหัวของผม มันคือซึ่ง ได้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 ฟัน
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี
โอ้จะตายอีเหี้ย เออเราลองไปเล่นนี่เราไปเล่นเสียสื่อกันเถอะ นี่ เซมิซี อุ้ย ปาเดมอนรูปแบบที่สอง ไฟฉายย่อส่วน กระเป๋ามันแปลกๆวะเหมือนมีเงินห้าล้านอยู่ข้างในเนี่ยเหมือนจะเอาไปแจกใคร โอ๊ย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 ตบหน้ากู แก๊สแก๊ส แล้วผมผมรักรักหัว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 